ก่อนนอนค่ะ รู้สึกหิว ก็เลยว่าจะกินผลไม้สักหน่อย เขาบอกว่ากินผลไม้มันไม่อ้วนค่ะ ไป เจาะไงก่อนวะ เฮ้ยรอบนี้เรามีถุงมือด้วยนะคะทุกคน อุ๊ย จับมันมากอะ ไม่เจ็บแล้วอะ เขาต้องเฉือนตรงปลายก่อนนะคะ รอบนี้เราทำเป็นละ อุ๊ย อุ๊ยเชี่ย เล็งพลาดไปหน่อย อุ๊ย ปวดแขนเลย คนที่เขาขายทุเรียนน่ะ เขาไม่ปวดแขนหรือไง นี่นะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ เจาะตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้ นี่ตรงนี้ อุ๊ย ไม่ตรงว่ะ <gasps> เรามีอันนี้นี่หว่า มันคือที่แหกทุเรียนนะคะ เราก็จะแหย่เข้าไปในรูอย่างนี้ แล้วเราก็จะแหกมัน นี่อย่างนี้นะ ใหม่ เฮ้ย สวยเวอร์ อู้ ทุกคน แกะง่ายมาก รอบนี้เราชำนาญแล้วนะคะ เราก็เลยแกะได้ไวนะ นี่ นี่ค่ะ อุ้ยเนื้อแบบกำลังน่ากินเลยอ่ะ อร่อยมาก หวานเจี๊ยบ ก่อนนอน ว้าว โอ้ วันนี้เราแกะสวยมากทุกคน นี่หนึ่งลูกนะคะ มากินด้วยกันค่ะ อิ่มอะไม่ไหวละ เดี๋ยวที่เหลือเราจะไปแช่ช่องฟรีซไว้นะคะ บาย